สวันะครับผมก็กล้ามสวัสดีท,ทุ่กทุกคนเลยนะครับเพราะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใส่แพคคุมในไหมครับ PE version 1.14นะครับก็ถังอะไรทักสองชันนีรือหกัวกับสามโนะครับก็ลิงโหลดอุปไฟอยู่ในรัง d e s c r i p นะครับก็ไปเข้า e อ s เลยนะพอไว้ถ้ามีเสียงรบพวนนะ ให้เข้าบในไฟาที่เก็บไฟล์ของท่านนะครับมยอยู่ยนี่นะกดแนวนี่แตกไฟล์นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลือกรายพระคุมแล้วก็กดตัดกดลบรายพระคุมเก่าออกทิ้งไปแล้วก,กดวางนะครับกดค้างแล้วกดเปลี่ยนชื่อลบเอาอไป เอาปัด๊ดเขียนว่า c a p e p n g กดตบฟ้อกแล้วครับแล้วก็กด,ดทางตร<า>งกดกดพารอกรอเนี่ครารไปแล้วก็รูปไปนะครับแล้วก็เอาสก,กินของเรามาสก,กินสก,กินสก,กินกด้ารอกร่ตัดมานะครับกดเข้าไป ก็กดวานะครับกดค้างกดเปลี่ยนชื่อลบไปลบไม่ใช่ไม่ใช่ใชใชผิดผิดผิดกดตกลงนะครับแค่นน้นครับก็กดออกนะนะครับแล้วก็กดเข้าแอ e d ิ t เตอรนะครับกดอันที่สองหาเกมมมคราบครับเลิกฟูอิดิตนะครับ ไฟล์กดย้อนกลับตรงจุดสองจุดนะครับกดตรงนี้ตรงนี้กดก็กด,กดอ่อน,น,นแล้วกดอันนี้นะครับ a s เนี่ยนะแล้วก็เข้าที่รีเซ็ตแพคครับแล้วก็อันนี้นะครับตรงเนี่ย a pack อเน,นี่ยนะกดขับไล่ครับใช่ไปะวะเนี่ยนะแป๊บแป๊บ จอนเองกงงเองเอ,อ่ะเยังไปหนึ่งนะครับอ๋อ,อกดตรงามาตะกินแพกนะครับไม่ใช่กดเรียงแล้วพกกดตะกินแพกนะครับกดอันนี้ครับแล้วก็ติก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 กด ไม่ไม่ไม่กดลบทิ้งไว้ให้หมดครับกดบวกแล้วก็อยู่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ,บ,แ,ลรบแล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เก็บเมื่อกี้นั่นเอครับแล้วเพิ่มทีละอนันเลยกดเพิ่ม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 ไปนะครับพอเสร็จนะครับก็กดบิลไปแล้วก็รอนะครับเดี๋ยวขอเวลาตัดไปตอนเสร็จนะครับ โอเคนะครับพอพอเสร็จจากหน้าตาเมื่อกี้เราก็จะขึ้นอย่างนี้นครับให้ให้เรากดทงการรีมูฟนะครับหรือถ่องการตดตั้งนะครับก็กดตกลงไปเลยพอถ่องเสร็จนะครับให้เรากดอันการนะครับกดอินเทลนะครับแล้วก็กดตดตั้งไปเลยครับ รอรอขอเสร็จนะครับให้กดเปิดไปเลยโอเคครับกดับขอเกมมามันที่เรียบร้อยละก็รอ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  ก็ล็อกอ็นเอ็กบอกยังม่ส่วนใจนะครับให้เรากดมาที่เซตติ้งนะครับให้กดคําว่าคําว่าอะไรวะโปรไฟล์ใช่ไหมใช่ปรคําว่าโปรไฟล์นะครับแล้วก็กดนะครับไฟล์ตองลูคิเช o นนะครับให้เือกเป็นอันนี้ครับ ex นะครับแล้วก็อนุญาตไปนะครับแล้วกดออกไปนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเข้าไปที่ F E S นะครับในการนี่ครับดดกดแไฟล์อันไฟล์อันที่สองครับไฟล์ไปเลยครับได้อย่างรรนี้ครับ,รรบนะนี่ครับ UI c h a าร e r อครับให้กดต่อไปนะครับนะครับเพื่อใส่ลีซอพารกเรจนะครับให้เข้า ติ๊งนะครับแล้วก็นี่ครับ Google re s e a r c นะครับให้กดใส่ครับนะครับแล้วก็รอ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 กดดูครับมันมีหรือเปล่าก็คือที่จริงมันได้นะได้แบบถ้าสมกล้าเออที่จริงมันได้นะครับก,ก็เวลาก็แชร์กดติดสไคร์นะครับเพื่อเป็นกำไใรให้ผมเลยน,นะครับ เนี่ยนะเออกดผิดอ่ะเนี่ยนะครับก็ได้นะครับก็ใช้ได้ปกตินะครับว่าสามารถเราอีกนิดบอกได้นะครับก็ดกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย